เราไปให้กำลังใจพี่ๆกู้ภัยกันหน่อยดีกว่าต้องไปช่วยลูกหมาทั้ง9ตัวครับ มากัน9ตัว
9 ตัว
แล้วมาตกลงไปในท่อแบบนี้ฮะ
เอ้า
กู้ภัยสุวรรณภูมิฮะรวมตัวกันมาเลยพวกเรารวมขบวนการกู้ภัยสุวรรณภูมิ
อือหือ อืม
ไปทำภารกิจช่วยลูกหมา9ตัวฮะที่อยู่ที่บริเวณบ้านหนองโค้งตำบลเมืองทุ่งอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
จ้า
มุดเข้าไปแบบเนี้ยไปช่วยลูกหมานะ
ค่ะ
มันอยู่ในนั้นน่ะลงไปยังไงก่อน
ยังไงอะ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง2วันก่อนฮะฝนมันตกหนักไงทำให้เกิด น้ำท่วม
ค่ะ
ในบริเวณตรงนี้คือน้ำท่วมขังหลายจุดแล้วยังไงล่ะเขาบอกว่าที่บริเวณท่อระบายน้ำแห่งนี้เขาไปพบเห็นกับแม่หมาท่าทางแปลกๆมันเดินวนเดินวนรอบๆอยู่ตรงเนี้ยหลายวันแล้วแล้วมันเหมือนกับว่าร้องเรียกหาลูกมันแล้วคุณดู ดึงออกมาเนี่ยโอ้โหเหมือนกับว่าต้องเอาตะกร้าเข้าไป
โอ้โฮ
ตะกร้าไปช้อนอ๋อ
ข้างในอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆบรรจุเจ้าลูกหมาลงไปในตะกร้าแบบนี้แล้วค่อยๆส่งต่อกันออกมา
อืม
คุณผู้ชมฮะ สุนัขครับลูกสุนัขทั้ง9ตัวปลอดภัยฮะ
ค่ะ โอ๊ยโล่งอก
โอ้ยโล่งอกโล่งใจเนาะใครที่เป็นทาสสุนัขนะเนี่ยได้เห็นลูกหมาแบบเนี้ยดูสิ
ค่ะ
โอ๊ยมันน่าเอ็นดูอ่ะ
ตัวเล็กๆ
ดูมันอ่อนแรงด้วยเพราะจริงๆเป็นหมาน้อยๆอย่างเงี้ยนะมันยังต้องอยู่ใกล้ๆกับแม่
มันยังไม่หย่านม
ถูกต้องครับน้องใบตองมันน่าจะแบบไม่ได้กินอะไรมาหลายวันนะเนาะ
สงสารจัง
สภาพอ่อนแรงอย่างนี้เลยอ่ะสุดท้ายช่วยมาได้นะครับแล้วมานับดูซิว่าเอ๊ะมีเพศผู้เพศเมียยังไงกี่ตัวกันบ้าง
อืม
เพศผู้5ตัวฮะเพศเมียอีก4ตัวซึ่งเป็นลูกสุนัขจรจัดแถวนั้นนั่นแหละอ่ะจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะนำมาเลี้ยงเอาไว้ที่ศูนย์กู้ภัยเลี้ยงให้มันแข็งแรงเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยประกาศหาเจ้าของหน่อยเผื่อว่าจะมีคนใจดีมารับเลี้ยงมันไป
เออ นี่น่ารักนะ
อนุเคราะห์น้องหน่อย
อืมอะช่วยได้ช่วยกัน
ก็คอยดูในโซเชียลของเขาแล้วกัน
ค่ะ
สนใจตัวไหนก็รับไปอุปการะได้นะครับ
ถูกต้องแต่ถ้าหาก